ตัวเลือกไหนที่มี story มีเรื่องราวมี action การกระทำของตัวละคร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลอยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ตอนนี้มาถึงข้อที่ 36 แล้วข้อ 36 ถามว่าข้อใดเป็นบรรยายโวหาร ลักษณะของบรรยายโวหารคือจะต้องเป็นการเล่าเรื่อง ดังนั้นแล้วเมื่อเป็นการเล่าเรื่อง นักเรียนจะสามารถเห็น story เรื่องราวของเหตุการณ์ต่างๆ รวมไปกระทั่งถึง action การกระทำของตัวละคร เพราะฉะนั้นแล้วเราเข้าไปพิจารณาตัวเลือกทั้ง 5 ตัวเลือกว่าตัวเลือกไหนที่มี story มีเรื่องราวมี action การกระทำของตัวละคร choice ข้อ 1 บอกว่าแสงแดดยามบ่ายลอดทะลุลงมาบนพรมใบสนที่ปกคลุมไปทั่ว โอ้อันนี้ไม่มีการเล่าเรื่องเลยแต่ว่าเป็นการมุ่งให้เกิดภาพว่าแสงแดดทะลุลงมาบนพรมใบสน choice ข้อ1เนี่ยใช้กลวิธีพรรณนาโวหาร ส่วน choice ข้อ 2 ต้นนางพญาเสือโคร่งอวดช่อดอกสีชมพูบานสะพรั่งไปทั้งไหล่เขา ข้อความที่2เนี่ยคล้ายกันกับ choice ข้อ 1 เลยก็คือเป็นการให้ภาพให้รายละเอียดของต้นนางพญาเสือโคร่งดังนั้น choice ข้อ 2 ก็เป็นพรรณนาโวหารด้วย ส่วน choice ข้อ 3 พูดถึงต้นบุกป่ากำลังออกดอกขณะที่ต้นกล้าเล็กๆก็กำลังชูแขนยื่นใบออกไป ข้อ 3 เป็นพรรณนาโวหารเพราะว่าให้รายละเอียดมุ่งให้เกิดภาพ และก็ choice ข้อ 4 พูดถึงลูกพุทราป่าร่วงหล่น สีเหลืองอร่ามเต็มต้นนึกถึงรสเปรี้ยวอมหวานทำให้น้ำลายสอให้รายละเอียดให้ detail ของลูกพุทราป่า ดังนั้น choice ข้อ 4 ก็เป็นพรรณนาโวหาร เหลือ choice ข้อเดียวคือ choice ข้อ 5 บอกว่าลูกพุทราดิบที่ยังไม่ร่วงจากต้นพวกเด็กๆก็วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ช่วยกันสอยไปจิ้มพริกกับเกลืออันนี้เราเห็นการเล่าเรื่องเราเห็น story เราเห็น action การกระทำของตัวละคร ดังนั้นโจทย์ข้อ 36 ข้อที่เป็นบรรยายโวหาร เราจึงสามารถตอบ choice ข้อ 5 ได้ทันที นี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ข้อที่ 36 เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูข้อ 37 กันต่อ วันนี้สวัสดีครับ